อ่ะ SG เก้าศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวโปรนะ ที่บอกว่ามันบินไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมลอง test ให้ดู บินได้นะครับ บินได้ เล่นได้นะครับ เล่นได้ปกตินะ ผมไม่กล้าออกไปนะ มันฝนมันตกนะครับ ฝนมันตก เห็นจอกับผมไหม หลายหลายหลายคนนะ จะจะสงสัยว่าเวลาสตาร์ทแบบ จี พี เอส สตาร์ทยังไงนะครับ เวลามันขึ้นโหมดสองนะครับ ให้เราดันจอยนะครับ ดันจอยลงมา แล้วก็ดันออกข้างอย่างนี้นะครับ อันนี้คือโหมดสองนะ เป็น จี พี เอส นะครับ แต่ถ้า อันนี้คือเราดับเครื่อง ดับเครื่องนะครับ ถ้าเราดันเข้ามาข้างในอย่างนี้ครับ อันนี้มันจะเป็นโหมดหนึ่งนะ พอเวลาเราสตาร์ท เดี๋ยวดันขึ้นไป มันอาจจะตัด บางทีมันมีโอกาสตัดได้นะ เห็นไหม มันจะมีอาการรวนๆนะครับ เวลาสตาร์ท จี พี เอส นะครับ ให้เราดันจอย ดันจอยนะครับ ลงมา แล้วก็ดันทางออก อย่างนี้นะครับ ดันทางนะ เดี๋ยวผมลองชูดให้ดูนะครับ มองเห็นโดนไหมเอ่ย โดนอยู่ฝั่งนี้ อันนี้คือผมปล่อยมือแล้วนะ มันออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าฝนมันตกนะครับ อันนี้คือปล่อยมือแล้วนะครับ นะครับ อันนี้คือโหมด จี พี เอส นะครับ จะประมาณนี้นะครับ จบแล้ว ที่มันกระชากกระชากเพราะว่าผมไม่มีจอยนะครับ ไม่มีเสาจอยสติ๊กนะครับ ผมเอามือแตะที่ตัวลูก ลูกลูกตุ้มมันเอานะครับ มืดนิดนึง โอเคครับ สวัสดีครับ อ่ะ ลำที่สองครับ สองลำรุ่นเดียวกันนะครับ ก็เป็น SG เก้าศูนย์เจ็ด นะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวโปรนะ เดี๋ยวผมลองเลยดีกว่า ลำนี้เป็นอะไร อ่ะเมื่อกี้ไปบินลำแรกมานะครับลำแรกนะ คู่นี้ ปกตินะครับแต่เดี๋ยวผมจะยืมแบตเตอรี่ของไอ้ตัวตัวลำไหน ลำนี้ไปลองบินกับลำที่สองก่อนเพราะว่าแบตเตอรี่ของเจ้าตัวลำที่สองผมชาร์จอยู่ ลำนี้เคลียร์นะครับลำนี้จบละลำแรกนะจบละ ชึบสูงๆนะ <coughs> พอดีมา แพ็คคู่นะสองลำนะครับแล้วก็เป็นรุ่นเดียวกันนะลำนี้ก็มี ลำที่หนึ่งนะครับก็มีเปลี่ยนขานะครับเป็นตัวขาขา สอง เอ นะครับขาหลังนะครับข้างขวานะครับไปหนึ่ง หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็มี เปลี่ยนเดี๋ยวนะ เปลี่ยนตัวขาขาเขาเรียกว่าขาขาค้ำนะครับขาค้ำหน้าไป นะครับตัวขายืนหน้าเนี่ย <coughs> ไปหนึ่งตัวนะครับเนื่องจากว่าของเก่ามันไม่มี ของเก่ามันหักไปนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนไป จบละเมื่อกี้ไปลองบินก็ใช้ได้แล้วนะครับ ชึบ คราวนี้เดี๋ยวไปลองบินตัวนี้ดู อ่ะเบอร์หนึ่งจบนะครับ เดี๋ยวไปบินเบอร์สองกัน เบอร์สองบอกบินไม่ขึ้นเดี๋ยวผมไปลองดูก่อนนะทำไมถึงบินไม่ขึ้นโอเคคุยเจ้าของเขาเขาบอกบินไม่ขึ้น อ่ะไปลองบินมาใช้ได้ทั้งคู่แล้วครับทั้งสองตัวเลยนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรแค่บอกวิธีการเฉยๆนะครับว่ามันทำงานยังไง อ่าอันนี้คือทุกท่านเวลาบินนะครับ อันนี้ผมเอาแบตเตอรี่ของเจ้าตัว อีกลำหนึ่งมาใช้นะครับแบตเตอรี่ถ้าอ่อนมันจะบินไม่ขึ้นนะครับมันจะไม่ยอมสตาร์ทให้นะครับ แล้วถ้ามันขึ้นโหมดหนึ่งนะครับโหมดหนึ่งจะเห็นตัวเลขว่าโหมดหนึ่งนะครับขึ้นโหมดหนึ่ง โดรนมันจะไม่สามารถ shoot ขึ้นได้นะครับ โหมดหนึ่งนะครับ โดรนมันจะไม่สามารถ shoot ขึ้นได้นะครับ มันต้องรอให้ขึ้นโหมดสองก็คือ จี พี เอส มัน on เนี่ยครับขึ้นโหมดสองอย่างนี้มองเห็นนะ มันถึงจะ เนี่ยไหมครับเป็นโหมดสองแล้ว ถ้าเราเราเวลาสตาร์ทโหมดสองนะครับดูโดรนข้างล่างผมก็ได้นะเมื่อกี้ผมทำแล้วให้ดันจอยจอยลงข้างล่างอย่างนี้นะครับดันจอยลง แล้วก็ทางออก แบบนี้นะครับ อันนี้คือสตาร์ทแบบ จี พี เอส นะครับ พอเวลาเราจะบินเราก็ดันจอยขึ้นไปเลยนะครับ แต่ถ้าแบตเตอรี่ลูกตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่มันอ่อน เจ้าตัวโดรนอ่ะ มันจะสตาร์ทไม่ได้นะครับ มันจะไม่ยอมขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้สำคัญนะ โอเค พอดีใส่ผ้าปิดจมูกด้วย โอเค ก็ลำนี้จบแล้วครับ เบอร์สองก็จบแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ